มาให้หน่อยว่ามีใครบ้างจะได้ประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน แต่ส่วนมากก็ได้เคย แวะเวียนเจอกันอยู่เป็นประจำนะ ขอเชิญแจ้งแจ้งข้อมูลให้หน่อยนะ กราบนมัสการยินดีต้อนรับท่านพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระ ที่เดินทางมาถึง อุโบสถวัดชูจิตธรรมารามในมงคลพิธีแห่งนี้แล้วขอกราบ นมัสการทุกรูปทุกท่านครับผม ของ ข้าราชการ แผนกกองงานต่างๆก็เดินทางมาถวายนาสักการะต่อท่านพระเดชพระคุณพระกิติสารมุนี นะก็ได้แก่นายวิโรจน์นะอุ่นทรัพย์นะผู้อำนวยการกองพุทธศาสนศึกษาในสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะก็เดินทางมาถึงแล้วนะอนุโมทนา คุณนางรสนาวิทยานะอดีตผู้อำนวยการ นะส่วนการศึกษา พระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษานะก็เดินทางมาถึงนะอนุโมทนา แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่นะจาก กองพุทธศาสนศึกษาเดินทางมาครบชุดเลยทีเดียวนะขออนุโมทนา นอกจาก ที่จะเดินทางมาในส่วนของงานมณฑลพิธีในวันนี้ ในส่วนของส่วนตัว ของญาติโยมที่มีความคุ้นเคยและเคารพศรัทธาในท่านเดชพระคุณพระกิติสารมุนีก็ถือโอกาสมาถวาย มุทิตาสักการะต่อท่านด้วยเป็นเรื่องดีมีมงคล เป็นการเสริมบุญเสริมบารมีและวันนี้พระเถรานุเถระ ก็เดินทางมา ตลอดจนท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรนิเวศวิหารท่านเจ้าคุณสมเด็จพระเทพยานมุนีวัดเทพศิรินทราวาสก็เดินทางมาเป็นประธานนอกจากนั้นยังมีพระเถรานุเถระผู้ทรง สมณศักดิ์จากต่างอาราม มาร่วมในวันนี้ด้วยนั่นก็เป็นการแสดงออกถึงความอบอุ่น ที่ มีต่อวัดชูจิตธรรมารามตรงนี้ก็ต้องขอน้อมรับแล้วก็ในความซาบซึ้งต่อความเมตตา จากท่าน พระเดชพระคุณพระเถรานุเถระทุกๆรูปในโอกาสนี้ แจ้งกำหนดการ ให้กับ พระเถรานุเถระทุกรูปตลอดจน ญาติโยมผู้ร่วมงาน มาร่วมพิธีในวันนี้ได้ทราบโดยทั่วกันตามกำหนดการที่จะ ได้ ให้กับท่านทั้งหลายได้ ทราบแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันตามกำหนดพิธีการ กำหนดการในสมัยในมงคลสมัยรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งเจ้าอาวาสและผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดชูจิตธรรมารามณ พระอุโบสถวัดชูจิตธรรมารามตำบลสนับทึบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันเสาร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกา ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ผู้รักษาการแทน เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต กรรมการมหาเถรสมาคม วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครเดินทางถึงวัดจูจิตธรรมาราม เข้าสู่พระอุโบสถ เจ้าพระคุณสมเด็จ พระวรรณรัตน์ประธานพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระราชเมธากรกวีเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาธรรมยุตเข้าถวายสักการะ พระกิติสารมุนีและคณะสงฆ์ พระกิติสารมุนีเจ้าอาวาสวัดจูจิตธรรมารามและคณะสงฆ์เข้าถวายสักการะ นายวิทยาผิวผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถวายสักการะ เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งเจ้าวาดและผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดชูจิตธรรมาราม พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ <laughs>